โอไฮโยก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาทำการอธิบายอัปเดตล่าสุดของ Free Fire แล้วก็รีวิวกิจกรรมแจกของฟรีสำหรับสายฟรีโดยเฉพาะเลยนะครับผมก่อนอื่นเนี่ยคลิปนี้ก็คืออยากจะบอกเลยว่ามีอะไรสำคัญเยอะแยะมากเลยเราก็ต้องดูคลิปนี้ให้จบนะครับแล้วก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราขอเริ่มเลยก็แล้วกันโอเคอันดับแรกก็จะมาทำการรีวิวกิจกรรมของสายฟรีนะครับผมก็จะเป็นกิจกรรมของยาย่านั่นเองครับผมแล้วก็จะมีพวกรางวัลต่างๆให้เรารับแล้วก็ทำภารกิจอะไรพวกนี้ก็ว่าไปและนอกจากนี้ก็จะยังมีร้านค้าแห่งความมืดอันนี้มันก็ผ่านไปแล้วนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ก็ยังมีแล้วก็นอกจากนี้อีกเนี่ยเราสามารถล็อกอินวันที่ 22 แล้วก็รับตัวละครของยาย่ากันได้ฟรีๆในวันที่ 22 เดือนตุลานะครับเราก็อย่าพลาดกันด้วยโอเคตอนนี้ก็จบในส่วนนี้ไปแล้วและเรื่องต่อไปที่จะบอกก็คือเรื่องของแชทโลกนั่นเองครับผมถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยเราดูสิครับคือตอนนี้เนี่ยแชทโลกของผมมันจะแบบมืดๆไม่สามารถที่จะส่งอะไรได้รวมไปถึงแชทของอาจารย์ลูกศิษย์ด้วยนะครับผมถามว่ามันเป็นอย่างนี้แบบมันเกิดอะไรขึ้นคือถ้าเกิดว่าจะส่งคำเชิญทีมเนี่ยผมจะส่งไปใช่ไหมมันก็ส่งได้นะครับนี่เราก็จะเห็นได้ว่ามีการส่งคำเชิญทีมไปแล้วนะครับผมแต่ว่ามันยังไม่มีแบบคือคำถามก็คือมันไม่มีให้เราส่งข้อความหรอวะทุกคนมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เอาเป็นว่าใครที่รู้เนี่ยก็ฝากคอมเมนต์มาบอกคุยกันได้นะครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมเช็คแล้วว่าไม่ได้เป็นแค่ผมคนเดียวนะครับนอกจากผมเนี่ยก็คือยังเป็นกันอีกหลายคนเลยรวมไปถึงเพื่อนๆของผมด้วยและอันนี้คือทีแรกผมก็สงสัยว่ามันเป็นเพราะอะไรมันเป็นเพราะไปปากดีกับใครไว้เปล่าแต่อย่างผมนี่คือเป็นผู้มีใจคนดีไม่เคยไปปากดีกับใครอยู่แล้วนะครับผมวันนี้คนดูก็จะรู้ๆกันอยู่แล้วก็เลยจะคิดว่ามันน่าจะเป็นบั๊กหรือไม่ก็อาจจะมีการพัฒนาในส่วนของแชทโลกอยู่ก็เลยมีการแบบปิดการระบบของแชทโลกก็เป็นไปได้นะครับผมวันนี้เราก็รอลุ้นกันอีกทีนะครับว่าจะเป็นยังไงส่วนสำหรับคนที่แบบรู้ไว้แล้วเนี่ยรู้แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็อย่าลืมเม้นมาคุยนะครับส่วนสำหรับผมเนี่ยส่วนตัวก็คิดว่าน่าจะเป็นแบบการอัปเดตอะไรเกี่ยวกับแชทโลกแหละมั้งเนาะทุกคนและตอนนี้เรื่องต่อไปที่จะมาทำการรีวิวนั่นก็คือไอตัวโบนัสร่วมทีมครับผมหลายคนเนี่ยถามว่ามันคืออะไรใช่ไหมโบนัสร่วมทีมก็คือถ้าเกิดว่าใครที่มีเนี่ยเราก็จะแบบสามารถที่จะรับรางวัลพิเศษได้และเมื่อเราเล่นกับคนที่มีเนี่ยเราก็จะแบบได้รับโทเค็นมาด้วยแล้วก็ยังได้โกเพิ่มขึ้นด้วยนะครับผมก็จะเป็นร้านค้าตัวนี้เลยก็จะแบบสามารถแลกชุดพวกนี้กันได้อย่างฟรีๆเลยนะครับผมก็จะมีชุดที่แบบแต่ก่อนนะเขา เติมกันมานะครับกับชุดนี้เราถ้าเกิดว่าเราเป็นผู้เล่นเก่าเนี่ยประมาณ1กว่าปีที่แล้วน่ะนี่คือชุดที่เขาเติมกันแต่ว่าตอนนี้ก็ฟรีๆไปแล้วนะครับเพียงแค่เราเล่นกับคนที่มีโบนัสร่วมทีมนะครับตามนโยบายนี้เลย buddy coin ได้รับจากการร่วมก็คือการร่วมเล่นกับผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นเก่าที่มีโบนัสร่วมทีมโดยเฉพาะนะครับแล้วก็ buddy coin สามารถใช้สำหรับการแลกไอเทมของขวัญในตัวร้านค้านี้นะครับผมก็โอเคเลยและไม่ได้แค่นี้ครับผมกับทางด้านของกิจกรรมแจกฟรีของไอ้ลูน่าเนี่ยยังมีก็คือลูน่าก็คือตัวละครของยาย่านะครับผมก็จะมีการ แจกพวกตัวละครลูน่าแล้วก็ skin ปืนฟาร์มัสเราสามารถแลกกันได้และไม่ได้แค่นั้นครับผมเราสามารถแลกชุดตัวนี้กันได้นะครับผมแต่ว่ามันจะแลกได้ในวันที่22แต่ว่าทีแรกเนี่ยคือมันบั๊กนะครับผมแล้วก็คนส่วนใหญ่เนี่ยเขาแลกกันตั้งแต่ตอนแรกไปแล้วแต่ผมนี่คือแลกไม่ทันนะครับแล้วก็เอาเป็นว่าใครที่มีชุดนี้แล้วเนี่ยเราก็อย่าลืมฝากคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับว่าพี่ผมงานไวผมจัดไปแล้วกับชุดนี้เราก็อย่าลืมเมนต์มาบอกกันด้วยส่วนสำหรับผมนี่คือคงต้องรอวันนั้นสินะวันที่22นะแต่มันก็คงไม่ไกลหรอกและตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นตัว skin ของฟาร์มัสนั่นเองครับผมเราก็สามารถแลกกันได้เลยตรงนี้นะครับผมแต่ว่า มันไม่ได้จบแค่นี้หรอกกับกิจกรรมฟรีนะเพราะว่ามันมีกิจกรรมใหญ่ตัวหนึ่งที่ผมขอหามันก่อนนี่ไงเราเจอแล้วกับกิจกรรมตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่าเป็นกิจกรรมที่แบบไฮไลท์สุดๆไปเลยแล้วก็เพิ่งมาเมื่อวานนะครับแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยผมไม่ได้ทำคลิปไปเราก็ขออภัยกันด้วยนะครับวันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมของสำนักศิษย์กับจารย์หรือจะเรียกว่าอาจารย์ลูกศิษย์นั่นเองครับผมแล้วก็เปิดแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปหรือจะเรียกว่าเมื่อวานเป็นต้นไปนะครับก็จะเป็นกิจกรรมของการชวนเพื่อนทำทีมแล้วก็ภารกิจพิชิตเพชรม่วงเล่นทุกวันรับเพชรทุกวันกับข้อเสนอสุดพิเศษแล้วก็เพิ่มไอเทมใหม่ทุกเดือนด้วยนะครับผมนี่ตอนนี้เนี่ยชุดที่เราเห็นได้ว่าจะมีชุดของนางรำแล้วก็จะมีชุดสาวว่ายน้ำสุดสวยแล้วก็จะมีชุดนี่พี่หนวดสุดเท่ของเราแล้วก็จะเป็นชุดของนักว่ายน้ำชายอะไรประมาณนี้เนี่ยของทะเลอะไรเนี่ยก็คือเราสามารถแลกกันได้อย่างฟรีๆเลยนะครับผมเพียงแค่เราเป็นอาจารย์หรือว่าเป็นลูกศิษย์ของใครสักคนเนี่ยคือถ้าเกิดว่าเราจะเป็นอาจารย์เนี่ยมันจะมีนโยบายไว้ทุกคนคือเราต้องแบบขึ้นแรงแดงก่อนหรืออะไรก่อนประมาณนี้มันจะมีนโยบายนะครับส่วนลูกศิษย์เนี่ยคือต้องเป็นผู้เล่นที่ไม่ได้ออนมาหลายวันหรือว่าจะเป็นผู้เล่นที่แบบยังอยู่แรงบอลแล้วแบบเพิ่งโหลดเกมมาเล่นได้ไม่นานยังแบบอ่อนๆอยู่ถ้าเกิดว่าเรามีเพื่อนที่แบบเพิ่งโหลดเกมมาอะไรอย่างนี้เราก็ให้เขาเป็นลูกศิษย์ได้นะครับถ้าเกิดว่ามันยอมนะทุกคนแต่ว่าบอกเลยว่ายังไงก็ยอมอยู่แล้วครับผมแล้วก็1คนจะมีลูกศิษย์ได้สูงสุดถึง4คนเลยนะครับผมเราก็จะสามารถแบบเล่นกับเขาทำตามภารกิจต่างๆในกิจกรรมแล้วก็รับรางวัลที่เป็นเพชรม่วงเอาไปแลกชุดกันได้นะครับแต่ว่า ไม่ได้มีแค่ชุดพวกนี้นะครับยังมี skin ปืนพวกแบบ SVD อะไรประมาณนี้คือบอกเลยว่า skin ปืนนี่ก็เยอะมากโบไปถึงชุดอะไรต่างๆแล้วก็อย่าลืมมาดูกิจกรรมนี้กันด้วยนะครับแล้วก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับคลิปนี้เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าชอบเนี่ยยังไงเราก็ชอบกันอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปกันด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่ดูจนจบคลิปแล้วเนี่ยเราก็อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันด้วยนะครับเรื่องของรวมไปถึงทั้งพวกไอ้แชทโลกอะไรพวกนี้เราก็คุยกันได้นะครับผมว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วคนดูน่ะเป็นกันไหมถ้าเกิดว่าเป็นเนี่ยผมบอกกันครับว่ามันน่าจะแบบคือผมเนี่ยทีแรกก็สงสัยหนักเลยนะครับว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไรไอ้แชทโลกเนี่ยแบบจู่ๆมันก็จะเป็นอะไรแบบนี้เหรอคืออยู่ดีๆก็ส่งข้อความไม่ได้แวบแรกนี่คือเพื่อนผมบอกว่ามึงไปปากดีอะไรไว้เปล่าแบบโดนไปปากดีกับใครแล้วแบบโดนแบนอะไรเงี้ยแต่ผมก็แบบไม่นะคือตั้งแต่แรกแล้วก็ไม่เคยพิมพ์อะไรในแชทโลกเลยเว้ยทุกคนคือแบบเคยแค่ส่งเชิญทีมไปเว้ยแล้วทีนี้เนี่ยก็แบบจู่ๆมันก็เป็นแต่ทีนี้เนี่ยไปดูอีกทีเพื่อนแม่งก็เป็นกันหมดเลยรวมไปถึงแบบโอ้โห ID รองของผมก็เป็นนะครับก็เลยเข้าใจได้เลยว่ามันน่าจะเป็นแบบบั๊กหรืออาจจะเป็นการอัปเดตของ Free Fire เพื่อเป็นการพัฒนาแชทโลกแล้วก็พัฒนาเกมนะครับผมส่วนสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับเอาละไปละบ๊ายบาย